No one knows the way I feel, can't let it
วันนี้ครัวเราก็จะสกปรกหน่อยนะครับ เพราะว่าเรา อะ เสื้อบอลเลย วันนี้นะครับ วันนี้เราก็จะเป็นกุ้งแม่น้ำใหญ่นะครับ ผัดจะใช้มันกุ้ง เพื่อนมานะครับเอากุ้งมาจากอยุธยา ครัวเราก็จะสกปรกอย่างที่เห็นนะครับ มันกุ้งเนี่ยเราจะใส่ที่หลังนะครับนี่นะครับ ข้าวผัด กระเทียมนะครับ กระเทียมเราจะเอากระเทียมดำๆ คือมันจะอาศัยรสขมนะครับ ไข่ หนึ่ง สอง สามต้องมือเดียวนะครับสี่ ไข่สี่ฟองครับ แล้วก็มันกุ้งนะครับ ต่อไปก็คือ ข้าว
เห็นไหมเห็นไหมทำไปด้วยภาคไปด้วย เนี่ยเห็นไหม ปลาเนี่ยแล้วดูเนี่ย
ปรุงรสนะครับ เกลือพริกไทยพอดีพริกไทยธรรมดาไม่มีเราต้องพริกไทยแบบนี้ น้ำตาลนิดเดียวครับซีอิ๊วขาวนิดเดียวครับ
ประหลัดประหลัดเลยนะ
เป็นไฟครับ
เข้าไปในครัวเขาเหรอ
พริกเขามีครัวด้วย
ออฟฟิศเขามีครัวนะอ๋อ
ครับ นี่ครับตัวสำคัญครับ ต้นหอม ต้นหอม
ข้าวผัดกุ้ง ผัดเผือกสองชั้น
ถนัดจริง ถนัดจริงกินเที่ยว subscribe หน่อย subscribe หน่อย นี่ครับ
มันถนัดจริง
ถนัดจริง
กินเที่ยว
วันนี้นะครับนายก ดีเซลเอากุ้งและก็ปลาแดงซึ่งก็คือปลาเนื้ออ่อนนะครับมา
กุ้งไทยกุ้งเทียมอ่ะ
แล้วก็มีอันนี้คือกุ้งประเทศไทยอันนี้คือกุ้งประเทศพม่านะครับปลาเนื้ออ่อนของประเทศไทยวันนี้เรามากินอาหารกันนะครับที่ครัวชอทวีไทยครัวไทยครัวไทยครัวหน่อย
ครัวชอทวี
วันนี้ไมเคิลแจ็คสันก็มาด้วยนะครับ
หวายขาว
ได้นะรสชาติจะได้
เฮ้ยรสชาติใช้ได้